สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel นะคะ ก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลายปากน้ำโพใต้ค่ะ และโคตรกะเพรานะคะนะคะ วันนี้เราก็จะมาช่วยเขาเสิร์ฟนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็มีหลากหลายด้วยกันนะคะที่ร้านนี้ ตั้งแต่หม้อไฟเนื้อลาย หม้อไฟเนื้อรวมนะคะ ลวกจิ้มค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงย่างเตาถ่านค่ะ อันนี้เนื้อลายนะคะ ส่วนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวค่ะ ต้มยำหมูแดงนะคะ ย่างเตาถ่านต้มยำมะนาวค่ะ ก็มีหลากหลายด้วยกันค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้วันตรุษจีน ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ นี่ก็คือด้งนะคะ ผัดกะเพราค่ะ ค่ะ หลังจากเราเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ วันนี้ก็กินอ่าต้มยำหมูมะนาวนะคะ หมูย่างเตาถ่านค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เหลือแต่เส้นหมี่นะคะ ก็ทานได้ค่ะสำหรับเส้นทางที่จะมานะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะมาทางถนนสายแมคโครนะคะเลยมาสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็จะเจอทางเลี้ยวซ้ายค่ะจะมีป้ายเขียนนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อลายวัดปากน้ำโพใต้ค่ะ หรือวัดตะแบกนั่นเองค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงร้านค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีข้าวผัดกะเพราค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งใสโบราณอร่อยๆไว้รอรับทุกท่านค่ะหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีน้ำแข็งใสค่ะโบราณค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะราดด้วยนมค่ะข้นหวานแล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ เครื่องอ่าเครื่องที่เราใส่นะคะ ก็จะมีมันเชื่อมค่ะ สับปะรดเชื่อม รากบัวเชื่อมนะคะ ขนมปัง ลูกจาก แล้วก็เฉาก๊วยค่ะ บางวันก็จะมีอ่าข้าวต้มข้าวต้มลูกโยนด้วยนะคะ ก็อร่อยแบบโบราณโบราณกันเลยค่ะ ราดด้วยน้ำแดงแล้วก็ราดด้วยนมข้นหวานค่ะสำหรับสับปะรดนะคะ เราเชื่อมเองค่ะ รากบัวนะคะ ก็เชื่อมเองค่ะ มีมันเชื่อมด้วยนะคะโอ้ยหอมอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาทานกันนะคะ ที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลายวัดปากน้ำโพใต้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาท ถ้าเป็นหม้อไฟนะคะ ก็หม้อละหนึ่งร้อยบาท ลวกจิ้มชามละห้าสิบบาทค่ะแล้วก็น้ำแข็งใสนะคะ โบราณก็ถ้วยละสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมไปแวะชิมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Jarukun channel ต้องไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ขอตัวไปทานน้ำแข็งใสต่อกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ